วัสดีครับ พี่เปาเตะบอลนะครับ ออกกำลังกายตอนเย็นครับ เอามานี่ครับ มานี่ครับ โอเค โอ้ ใช่ครับ โอ้ เห็นแล้วครับ เอาเตะบอลครับ เตะบอลครับ พี่เปาครับ เอาเตะครับ เตะครับ เอาเตะครับ เอามาครับ มาครับ มาครับ ไม่ใช้มือครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ มา เออ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เตะครับ เตะครับ เอ้ย มา โอ้โห นี่ครับ ออกกำลังกายครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ เออ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ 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 พี่เปาครับ เออ โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ เออ มาแล้วครับ มาแล้วครับ one two three เอาเร็วๆครับ เร็วๆครับ เตะครับ เตะครับ โอ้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 มาแล้วครับ โอ้มาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวครับ โอ้โห อย่าไปทางนู้นครับ เข้ามาครับ เข้ามาครับ เข้ามาสนามนี้ครับ มานี่ครับ ไปทางนู้นครับ มาเร็วๆครับ มาเร็วๆครับ นู้นครับ โอเค อ้าว โอเค โอเค พี่เปาชนะเอากินน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อนครับ โอ้ กินน้ำก่อนครับ โอ้ นักฟุตบอลครับ ดูรองเท้านักฟุตบอลครับอ่ะ เข้ากันได้ดีครับ <laughs> โอ้ ใคร ใครเป็นแฟนคลับดูน้องครับ เรียกแฟนคลับมาสิครับ นู่นครับ เรียกแฟนคลับมาครับ แอม มาครับ <laughs> อ่ะ บ๊ายบาย